ไล่ดาว ไว้ป๊าป๊านะ นี่เขารอป๊าป๊า ป๊าป๊าออกไปซื้อขนมให้แดนเจอร์ ยังไม่กลับเลยไปตั้งแต่ยังไม่มืด ตอนนี้ แดนเจอร์ก็มารอป๊าป๊าล่ะ เหรอ แดนเจอร์ก็มารอป๊าป๊า นะมองต้นทาง มองไปทางทางนะ ว่าเมื่อไหร่ป๊าป๊าจะกลับมา มืดแล้วป๊าป๊าไม่กลับ
เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะกลับมาคะมาม่า
นะ แดนเจอร์รอป๊าป๊า รอป๊าป๊าแอบดูแดนเจอร์ รอป๊าป๊าออกไปข้างนอกใช้มอเตอร์ไซค์ออกไปยังไม่กลับมา มานอนรอยุงกัดก็ยอมนะ รอป๊าป๊า แดนเจอร์ก็ยังรอป๊าป๊าเหมือนเดิม รอป๊าป๊ากลับมาแต่
ป๊าป๊ายังไม่กลับเลยรอตั้งนานค่ะ
ป๊าป๊าไปไหนเนาะทำไมยังไม่มา ฮะแดนเจอร์ อยู่ไว้ป๊าป๊าเหรอ ไม่เห็นมาเลยไปตั้งนานแล้วเนาะ แดนเจอร์เนาะ ป๊าป๊ากลับแล้ว
มาม่าป๊าป๊ากลับมาแล้วป๊าป๊ามาแล้วค่ะ
เห็นแดนเจอร์ดีใจ รอดูแบบรอดูตอนเปิดประตูนะ รอดูโอ้ยดีใจดีใจดูสิ ดูแอบดูแดนเจอร์ แอบดูโอ้ลืมโอ้
ป๊าป๊าคะ เดนเจอร์รอตั้งนานค่ะ
แดน เปิดแล้ว
หนูรอป๊าป๊าตั้งนาน
Oh, you're open. You locked the door. Hello, you girl.
โอ้ยดีใจดีใจ
Oh, Papa come back now.
โอ้ยดีใจ
Now, now, now.
ดีใจ
Papa come back now, see you. Hey, I can see you. <laughs>
ดีใจใหญ่เลยโอ้ย โอ้ย
I can see you.
ชีไว้อยู่
Papa Mom.
โอ้ยดูดิเอ้
Oh, no, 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 no.
ย นั่น ดูแดนเจอร์ นั่น
Papa Mom.
ดีใจที่สุด
Oh, come here, come here.
นะ
Up here, up, up.
โอ้ย นั่น
What you do? Oh, no, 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 no.
ดีใจ
Yeah, look, Papa. Oh, come look, Papa. Come on. Oh, you helping me, Papa. Oh, you love Papa more.
นี่ป๊าป๊า come back แดน
Oh,
เจอร์คิดถึงมาก
why you do that? Oh, you love Papa.
ดู นั่น
Oh,
ดู
you work that. Oh,
ดูดิแดน เจอร์รักมาก
oh, you do that. Oh,
คิดถึง
you help Papa. You love Papa more. Oh, good girl.
สมกับที่รอคอย
หนูรอป๊าป๊า
Oh,
นาน
you do that.
คิดถึงป๊า ป๊า
Why you do that? Oh, you work
ดูดูดูแกก็ชอบด้วย
Papa. Oh,
ชอบไป
why you do that? Oh, why you do Oh, you do it. Oh, you do that.
เออดูดู
Oh,
ดู
why you do that? Oh,
ดู
you love Papa?
โอ้ย
Oh, come. Oh.
จุ๊บจุ๊บป๊าป๊า
Why you do that? Oh,
หมาไทย
oh.
ไทยหลังอาน เอ๊ะ
Then
จุบจุบ จุบจุบป๊าป๊าล่ะ อยู่จุบจุบป๊าป๊าล่ะ
finish.
ฮะ แอบถ่าย แอบถ่าย
Papa. Ah, you look your papa. You love Papa. Oh, you no, lick, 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 lick. Why do that? No do that. Oh, don't do that. Look along.
ป๊าป๊าไปดิ้งมา
Put the hand down there. You put the hand down there. Can look along. Okay? You look along your papa. Sure. Yeah, you look. Oh, do that. Ah. No, do that.
ถ่ายแอบถ่ายทำไมแดนเจอร์กัดเจ้าของ
No, do that.
เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ
Look along.
เพราะว่าการเลี้ยงสุนัขแล้วตามใจ
<laughs> เออเดี๋ยว
สุนัขจะคิดว่าเขาเป็นเจ้านาย เราจะต้องยอมเขานะคะ ก็ดูให้ภาพเล่าเรื่องนะคะว่าเป็นอย่างไร ทำไมแดนเจอร์ถึงกัดเจ้าของได้
Scratch, Papa scratch you. You love scratch. You good? And then, good job. Finish, finish. Up, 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 hey, hey, hey. Up, up. Oh, she up more, love. Oh, she did that. Oh, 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 heavy,
Heavy ด้วย
heavy. You do that.
แดนเจอร์ heavy
You do that, Papa. Oh, you're heavy more. Why you do that?
ดูแดนเจอร์
Oh, oh. She did it. Up, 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 up. Come on. Here. Come here. Up, up. Oh, you got a table. Oh, you got there. <laughs> Come, Papa. Come on. Come look your Papa. Oh, you go up there. Oh, you up there. <laughs> Why you do that? Ah, why you do that? Yeah. Oh, shake hands. Oh, okay. Come on, shake it. Sit down. Sit down. Sit. Shake hands. Yeah. Oh, Papa your foot. Put your foot like that. Oh, you do good. Why you do that?
ท้ายนอนหลับกันทั้งคู่ นอนเฝ้ากัน ป๊าป๊าก็นอนหลับ แดนเจอร์ก็เฝ้าป๊าป๊าหลับห่มผ้า เพราะว่าแอร์มันหนาว แอบดูแดนเจอร์ เพื่อนๆได้ชมคลิปของแดนเจอร์แล้ว ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แดนเจอร์ด้วยค่ะ Dalik Channel bye bye love love ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ